สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า เดี๋ยวจะให้ช่างบอยเพิ่น เฮ็ดให้เบิ่งได้จ้าว่าลักษณะของการดำใส่งานจังใด ตรงนี้มันจะมีที่ปิ่นล็อกค่ะ แล้วก็เฮาก็ปลดปิ่นออก เฮาก็จะดำประมาณลักษณะนี้ค่ะ สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่เมตร70ค่ะ สูงเมตรหนึ่งยาว3เมตรเนาะค่ะแล้วก็เล่าด้านบนสีเขียวดำก็สามารถถอดออกได้แล้วก็เปิดได้3ทาง คือทุกคันที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบ่ดำบ่ว่าจะเป็นล้อคู่หรือล้อเดียวช่างบอยเพิ่นก็จะออกแบบให้มันเปิดได้ ทุกคันเด้อค่ะเพื่อความสะดวกในการใช้งานของลูกค้าแต่ละคนแต่ละบ้านเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าคนใดสนใจกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยด้วยจ้าว่าตอนนี้คิวช่างเพิ่นฮอดไสถ้าเกิดลูกค้าอาจจะถ้าจะสร้างมื้อนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นคิวของเดือนมิถุนาเด้อค่ะ ของพฤษภาน่าจะเต็มแล้วค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้กะให้โทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อค่ะเบอร์โทรช่างบอยเพิ่นกะ 0623417441 ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยเพิ่นเปิดขางให้เบิ่งเด้อค่ะคันนี้มันก็จะเปิดขางได้ คันนี้เฮ็ดสีเสร็จแล้วก็ลากส่งเลยค่ะ เพราะว่าเฮาจับบ่ดอง พ่วงลูกค้าไว้บ้านนะคะเสร็จแล้วคือส่งพอลูกค้าเพิ่นกระถาใส่งานอยู่เด้อค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากเข้ามาเบิ่งอยู่อูต้องให้โทรมาสอบถามมึงก่อนเด้อค่ะ ว่ามีตัวอย่างบ่บางคนลูกค้าเพิ่นเข้ามามันก็มีตัวอย่างก็จะได้เห็นค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ด้านในคันนี้ก็จะเป็นสีเขียวสดใสข้างนอกก็จะเป็นสีส้มค่ะ ก็จะมี เล่าบันไดสองข้างแล้วก็หมวกด้านบนค่ะ เบิ่งช่วงล่างเด้อค่ะ ช่วงล่างของช่างบอยค่ะ ทุกคันเลยล้อคู่ล้อเดียวช่างเพิ่นจะใส่เหล็กรางน้ำหนา3กับหนา4เฮ็ดเป็นตัวเซสซี่ให้คันนี้จะเป็นเพลารถกระบะเด้อค่ะแล้วก็จะใส่เป็นกระทะไม้ขอบ15แล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์
กลาง235
คันนี้จะเป็นยางของ235เด้อค่ะ ดอกยางกะยางสวยใช้งานได้อีกโดน
235 70 15
ค่ะ
ออกยัง
อูช่างบอยเพิ่นจะเลือก ยางที่ได้มาตรฐานนะคะเพราะเพิ่นมีรู้จักกับน้องที่ขายยางเปอร์เซ็นต์ให้ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ยางไหมหรือว่ายางบรรทุกสามารถแจ้งช่างเพิ่นได้เด้อจ้า คันนี้ก็ใส่ได้อยู่ประมาณ3ตันหาค่ะบ่เกินนี้ ขึ้นอยู่กับสภาพยางเฮาเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าเด้อจ้าขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เปิดเบิ่งคลิปของอูช่างบอยทุกๆคลิปแล้วก็ เขามาสั่งซื้อหรือว่าว่างมาจำถึงอูของช่างได้เด้อค่ะเมื่อวานกะเขามาอยู่สองเจ้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้นัดคิวแล้วก็ว่างมาจำกันไป ขอบคุณลูกค้าที่เขามาแล้วก็บอกว่า มักอูช่างบอยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ตอนนี้ฮอดบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอารถไถมาใส่รถไถลูกค้าเป็นยี่ห้อคูโบต้า50แรงค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยได้จ้า อันนี้ถึกใจป่ะจ้าเนี่ย
ใช่ครับ
ถึกใจลูกค้าคนว่าถึกใจค่ะ
ตามตกวันท้าย
บอกวิให้ช่างเพิ่นบอกวิธีใส่งาน อันนี้เอาไปแก้อ้อยหรือแก้มันจ้ะ
แย่มันครับ
ใส่เบิร์ด
ซื้อไว้เป็นเขียว ซื้อมันไว้จะตั้งคน
<laughs>
ตั้งมือได้ขายตัวคุณมาถาม
ฝาก็เปิดได้
ครับ
ปลดปิดล็อกออก
เชื่อยังแก้ไว้แก้
จ้า
แก้หลายอย่าง
แก้ได้เบิร์ด แก้ปุ๋ย แก้ฝุ่น
หน้า มีขับรถเหมือนใครไม่รู้ รถแบบ
ช่างบอยเพิ่นบอกวิธีการใส่งานค่ะลูกค้าคนใดกำลังมองหาอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจ ทุกท่านที่มีการจะส่งลูกค้าเพิ่นจะมาจำครึ่งหนึ่งของค่าพ่วงเด้อค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดสนใจก็ให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า